ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปดูปฏิบัติการพิเศษของเรือต.112 ทัพเรือภาคที่2สงขลาฝ่าคลื่นลมแรงไปรับลูกเรือประมงเวียดนาม 5 ชีวิต ที่คลื่นซัดเรือจมเกาะถังน้ำลอยคออยู่กลางทะเลนาน 5 วันพากลับเข้าฝั่ง ไปดูภาพเหตุการณ์ตอนรับขึ้นเรือกันก่อนครับ
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปดูปฏิบัติการพิเศษของเรือต.112 ทัพเรือภาคที่2สงขลาฝ่าคลื่นลมแรงไปรับลูกเรือประมงเวียดนาม 5 ชีวิต ที่คลื่นซัดเรือจมเกาะถังน้ำลอยคออยู่กลางทะเลนาน 5 วันพากลับเข้าฝั่ง ไปดูภาพเหตุการณ์ตอนรับขึ้นเรือกันก่อนครับ
ตอนนี้ขึ้นเรือมาได้4คนนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทางศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 หรือว่าศรชลภาค 2 ได้รับการประสานจากเรือประมงป.ศรีโพธิ์ทอง ว่าขณะทำการประมงได้ช่วยเหลือลูกเรือสัญชาติเวียดนามไว้ได้ 5 คนนะครับขณะลอยคออยู่กลางทะเลระยะ 13 ไมล์จากปากร่องน้ำสงขลาทางศรชลก็ประสานทัพเรือภาคที่ 2 ทันทีครับทางพลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรืองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ก็สั่งการด่วนให้เรือต.112 ออกไปรับทันทีเพราะทุกนาทีคือชีวิตและลูกเรือประมงบาดเจ็บ 3 รายด้วยปฏิบัติการฝ่าคลื่นลมแรงของเรือต.112 ก็เริ่มขึ้นทันทีออกไปรับตามจุดนัดหมายแต่ว่าไม่ง่ายเลยครับเพราะว่าเรือต.112 ไม่สามารถเทียบลำกับเรือป.ศรีโพธิ์ทองได้เพราะว่าคลื่นแรงจึงใช้วิธีคล้องห่วงยางร้อยเชือกให้เป็นกลุ่มเดียวกันแล้วก็ให้ลูกเรือเวียดนาม 5 ชีวิตกระโดดจากเรือป.ศรีโพธิ์ทองลงทะเลและให้เจ้าหน้าที่บนเรือต.112 ช่วยดึงเชือกลากขึ้นมาทางด้านข้างของเรือและขึ้นเรือสำเร็จพากลับเข้าฝั่งปฏิบัติการครั้งนี้จบลงด้วยดีไม่ว่าจะต้องเผชิญกับคลื่นลมแรงแต่ว่าด้วยศักยภาพของทหารเรือทัพเรือภาคที่ 2 ที่รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีและรู้จักทะเลทุกตารางนิ้วไม่มีคลื่นลูกไหนที่ฝ่าไปไม่ได้ส่วนลูกเรือเวียดนามทั้ง 5 คนพอถึงฝั่งก็ได้รับการดูแลอย่างดีและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการส่งกลับประเทศต่อไปนะครับโดยเฉพาะ 3 คนที่บาดเจ็บก็พาส่งโรงพยาบาลรักษาจนกว่าจะหายปกติไม่ว่าเขาไม่ว่าเราครับทหารเรือย้ำเสมอผู้ประสบภัยในทะเลทุกคนจะต้องได้กลับบ้านไม่ว่าจะคนไทยหรือต่างชาติทุกคนมีครอบครัวที่คอยอยู่ข้างหลังถ้าเป็นเรานึกดูสิครับญาติพี่น้องเราหายไปกลางทะเล 5 วันยิ่งรู้ว่าเรือล่มกลางทะเลแล้วรอดชีวิตมาได้นี่พวกเขาจะดีใจแค่ไหนยิ่งได้รู้ได้รับการช่วยเหลือจากทหารเรือไทยจากคนไทยเป็นเราน้ำตาไหลเลยนะครับหลายคนสงสัยเรือประมงเวียดนามลำนี้เป็นเรือที่แอบเข้ามาทำการประมงในน่านน้ำบ้านเราเหมือนกับที่จับกันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเรือประมงลำนี้เป็นเรือตกหมึกออกมาจากเมืองเกียนยางของเวียดนามทำการประมงอยู่ในเขตเวียดนามบ้านเขาครับแต่ว่าถูกคลื่นซัดเรือจมลูกเรือทั้ง 5 คนเกาะถังน้ำลอยคออยู่กลางทะเล 5 วันและคลื่นซัดเข้ามาเขตน่านน้ำบ้านเราเรือประมงป.ศรีโพธิ์ทองไปพบแล้วก็ช่วยเหลือเอาไว้ได้ก่อนที่เรือต.112 ทัพเรือภาคที่ 2 จะออกไปรับกลับเข้าฝั่งอีกทีนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของพลเรือตรีธวัชชัยพิมพ์เมืองรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 พูดถึงเหตุการณ์นี้กันครับ
คือสืบเนื่องจากทาง ทัพเรือภาคที่2และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 หรือศรชลภาค 2 นะครับได้รับแจ้งจาก ทางไต้กงเรือประมง ชื่อปอศรีโพธิ์ทอง ว่า เรือตนเองเนี่ยได้ทำการช่วยเหลือ ชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นลูกเรือประมง ของประเทศเวียดนาม จำนวน 5 คน ได้ที่บริเวณ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของ จังหวัดสงขลา ห่างไปจากทุ่นไฟปากล่องเนี่ยประมาณ 13 ไมล์ทะเลครับ การช่วยเหลือนั้นได้ร้องขอมาที่ทางทัพเรือภาค 2 และศรชลภาค 2 เพื่อที่จะขอเรือทหารเรือไปช่วย นำลูกเรือทั้ง 5 คนที่ เรือประมงป.ศรีโพธิ์ทองได้ให้การช่วยเหลือมาเพื่อ มาดำเนินการ ต่อไปนะครับ ทั้งเรื่องของการรักษาพยาบาล แล้วก็เรื่องของการ ส่งกลับไปยังภูมิลำเนาก็คือประเทศเวียดนามต่อไป